สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile นะครับ วันนี้นะแอดมินเจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับแอปธนาคารมือถือ Samsung แจ้งเตือนเกี่ยวกับ VPN นะครับ มาดูปัญหานะครับเห็นไหมครับ แจ้งเตือนให้ตัดการเชื่อมต่อเกี่ยวกับ VPN นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานี้อยู่ทำตามได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางเลยนะ ทั้งคลิปสั้นและก็คลิปยาวนะครับ ส่วนช่องคลิปยาวนะครับแบบละเอียดนะ แบบละเอียดเลยนะครับ สอนซ่อม สอนแก้ไขปัญหามือถือ รีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พอดีลูกค้าหน้าร้านนะเจอปัญหานะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ SCB Easy เข้าไม่ได้นะ นี่ครับ ลองเข้าดูก่อนนะ แจ้งเตือนว่าตรวจพบการเปิดใช้งานบริการ VPN นะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ กรุณาปิดการเชื่อมต่อ VPN นะครับ จะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงนะครับ มารับชมกันได้เลย การที่จะแก้ปัญหานะครับ เราเจอโจทย์แล้วนะเกี่ยวกับ VPN นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะ เราไม่รู้นะครับว่า VPN อยู่ในโหมดไหนนะ พิมพ์ที่ช่องค้นหาเลยนะครับสำหรับมือถือ Samsung นะครับ พิมพ์คำว่า VP แล้วก็ N นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับคลิกเข้าไปได้เลยนะ เมื่อเราเจอปัญหานี้นะครับ ลองเข้าไปที่ VPN นะครับ Samsung Max VPN นะ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับตึ๊บนะ เพื่อนๆลองลบโปรไฟล์ VPN ออกดูนะครับ ว่าหายหรือเปล่านะ นี่ครับติ๊กเข้าไปลบดูเลยนะครับ กดคำว่าลบนะ แอดมินได้ทำการลบแล้วนะครับ แต่ไม่หายนะ มาดูวิธีการแก้ปัญหาอีกช็อตหนึ่งนะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ จะมีแอป Samsung Max VPN อยู่นะ กดแช่ตรงนี้นะครับ เราจะลบแอปออกไปเลยนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้งานนะ กดแช่ที่ตัวแอปเลยนะ แล้วก็เลือกถอนการติดตั้งนะครับ นี่ ตกลงนะครับ ต้องการถอนหรือไม่ตกลงเลยนะครับ เราไม่มีความจำเป็นต้องใช้งานแอปนี้นะสำหรับการใช้งานมือถือทั่วๆไปนะครับ รอสักครู่นะ หลังจากที่เราถอนแอปนี้ออกแล้วนะครับ เรามาลองเข้าธนาคาร SCB ดูใหม่นะ นี่ครับ SCB ปุ๊บ เพื่อนๆเคลียร์แอปออกก่อนนะครับ มันจะค้างอยู่ที่หน้าจอเก่านะ เข้าไปเคลียร์แอปออกก่อนนะครับ ปุ๊บเข้าไปใหม่นะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ให้เข้าไปทำการอัปเดตที่ Play Store ใหม่นะครับ อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ แต่ถ้า SCB ของเพื่อนๆนะครับ อัปเดตอยู่แล้วนะ ก็เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ มาครับมาอัปเดตดูก่อนนะ ดูให้จบนะครับ รอให้เครื่องติดตั้งสักครู่นะครับ นี่ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เปิดดูนะ นี่ครับ ได้หรือเปล่านะครับ รอสักครู่นะ ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ปิด Wi-Fi ก่อนนะ ตอนที่จะเข้าแอปนะครับ กดยินยอมนะครับปึ๊บ มาแล้วนะครับ มาหรือยัง นี่ครับ ตอนนี้นะครับ Welcome to SCB Easy App นะครับ ตอนนี้ก็ทำตามระบบของธนาคารได้เลยนะครับ จะไม่แจ้งเตือนที่แอปนะครับ นี่ครับ กดถัดไปนะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไปได้เลยนะ นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ VPN นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเลยนะ พอดีสังเกตเครื่องนี้นะครับ แอปไวรัสเยอะมากนะนี่ครับ แอปเกมเกี่ยวกับ Security ต่างๆนะครับ ไล่ถอนออกให้หมดเลยนะ เหลือเฉพาะที่เราใช้นะครับนี่ครับ กดแช่ถอนให้หมดเลยนะ เพราะว่าปัญหาต่างๆนะครับจะเกิดจากแอปพวกนี้แหละนะครับ แอปขยะ แอปไวรัส แอปที่แฝงมาด้วยโฆษณานะครับ ธนาคารจะบล็อกไปหมดเลยนะ พอเราลบแอปออกนะครับ ก็จะได้หน่วยความจำเครื่องเพิ่มขึ้นนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือทุกยี่ห้อเลยนะครับ เจอแอปแปลกๆ ลบออกให้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแก้ไขปัญหา VPN ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีสาระอะไรดีๆ จะมานำเสนออีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ